บริษัท itv เขาออกแถลงการแล้วครับ เป็นเอกสารชี้แจงผู้ถือหุ้น เขาบอกว่าในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยมี เก้า วาระ วาระที่ หนึ่งถึงแปด ก็เป็นวาระทั่วไป พอวาระที่ เก้า เป็นวาระอื่นๆ ซึ่งก็เปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยได้ซักถามในเรื่องอื่นๆ ในการประชุมเนี่ยมีคำถามที่ซ้ำซ้อนจากผู้ถือหุ้น หรือเป็นคำถามที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการของบริษัท ดังนั้นเนี่ยการจัดทำบันทึกคำถามคำตอบในรายงานการประชุม บริษัทจึงได้สรุปสาระสำคัญของคำถามและคำตอบในระหว่างการประชุม เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการของบริษัทเท่านั้น เพื่อให้มีความกระชับชัดเจน โดยไม่ได้จดบันทึกการประชุมเป็นแบบคำต่อคำ โดยการบันทึกการประชุมที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ เป็นการสรุปคำตอบจากคำถามหลายข้อที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยส่งเข้าไป ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทเรื่องสิทธิตามสัญญาเข้าร่วมงานและการดำเนินการสถานีวิทยุโทรทัศน์นั้น บริษัทได้บันทึกรายงานการประชุมไว้ในวาระที่ เก้า หน้า สิบสี่ ว่าผลคดีเป็นจุดสำคัญที่สุด หากผลคดียังไม่ออกเป็นไปได้ยากมากที่บริษัทจะดำเนินการใดๆในขณะนี้ และอีกประโยคนึงคือ ปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท และมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ ประโยคนี้เนี่ย itv เขาชี้แจงว่าบริษัทไม่ได้ต้องการจะสื่อสารว่าบริษัทยังประกอบกิจการสื่ออยู่ แต่หมายถึงบริษัทยังคงดำเนินการอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์ที่บริษัทได้จดทะเบียนไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า โดยไม่ได้เลิกกิจการแต่อย่างใดนะฮะ นี่คือประเด็นที่หนึ่งครับ ประเด็นที่สอง ในส่วนของการส่งงบการเงินใบปะหน้าสบชสามของบริษัทซึ่งยื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เมื่อ สิบ พฤษภาคม itv ขอเรียนว่ารายได้จากการประกอบธุรกิจของบริษัทที่ได้แสดงอยู่ในงบการเงินบริษัทประจำปี หกห้า ได้มีการตรวจสอบและลงนามรับรองโดยผู้สอบบัญชีได้รับอนุญาต และได้ยื่นต่อกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งในงบดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ารายได้ของบริษัทมาจากผลตอบแทนจากการลงทุนและดอกเบี้ยรับเท่านั้นนะครับ ซึ่งงบการเงินฉบับนี้บริษัทก็ได้ยื่นกับกลต.ไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สรุปในข้อสองก็คือว่ารายได้ของปี หกห้า เป็นรายได้ที่มาจากการลงทุนและดอกเบี้ยรับ ตีความได้ว่าไม่ได้มีจากการประกอบกิจการสื่อ ที่เขาต้องมาชี้แจงเพราะว่าในงบเนี่ยมันมีการระบุว่าให้บริการลงสื่อโฆษณา ข้อสามบอกว่างบการเงินไตรมาสหนึ่งปีหกหกที่โพสต์ลงในเว็บไซต์ของบริษัท itv ขอเรียนว่างบอันนี้เป็นเพียงร่างงบการเงินที่ใช้ภายในบริษัท และยังไม่ได้มีการสอบทานหรือตรวจสอบจากผู้ตรวจสอบบัญชี จึงยังไม่สามารถนำไปใช้อ้างอิงหรือใช้งานภายนอกบริษัทและไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายใดๆก็แปลว่าเอกสารที่คุณเรืองไกรนำไปยื่นกกตเนี่ยก็ไม่น่าจะใช้ได้หรือเปล่าสุดท้าย itv เขาชี้แจงว่าขอเรียนย้ำว่าการดำเนินการประชุมการจัดทำรายงานการประชุมการนำส่งแบบนำส่งงบการเงินงบการเงินและดำเนินการต่างๆของบริษัทเป็นการดำเนินการทางธุรกิจตามปกติและเป็นไปตามกฎหมายทุกประการ สามข้อวันนี้ชี้แจงอ่ะท่านฟังดูท่านว่าเคลียร์หรือเปล่า